ให้งัวแต่เช้าโพด
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาเบิ่งว่าไอ้แพะคลอดลูกแล้วนี่เฮาสิฉีดยาอิหยังให้มันแหน่เออมื้อนี้ก็สิมาฉีดยาให้พี่น้องเบิ่งเด้อแม่ฉีดยาอิหยังแหน่น้ออืม
ยาแก้อักเสบกับบำรุง
ยาแก้อักเสบกับบำรุง
พยาธิเดี๋ยวค่อยฉีดมื้ออื่น
แก้อักเสบกับยาบำรุงเด้อพี่น้องฉีดใส่ตรงไหนล่ะบัดนี้
ใส่ข้อกล้ามเนี่ย
ฉีดใส่กล้ามเนื้อคอเด้อพี่น้อง
ปิดประตูนะแม่เปียวมันจะเรียน
เฮาก็ต้องมีสองคนเด้อพี่น้อง คนหนึ่งจับ คนหนึ่งก็ฉีด นี่ลูกน้อยเพิ่นน้องเขากี
ไม่เจ็บเออ
นี่พี่น้องการจับก็สิยากยากแน่หน่อยนึง
เอาอีเขากี้ออกไปก่อนบ่เอาเขากี้ออกก่อน
ฉีดหม้องใด
เออหลังคาหน่ะ
จับแบบนี้เด้อพี่น้องฉีดขาหน้า
ขาหนาที่คอ
อืม
โอ้
พี่น้องฉีดแบบนี้แหละ
อย่าดิ้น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 
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ว่ามันยาหยังดอกบำรุงลูก
แค่นี้แหละพี่น้องฉีดสองเข็ม
พอพอปล่อยมันลูกให้ลูก
ฉีดยาบำรุงกับยาแก้อักเสบให้มันคลอดเมื่อวานนี่พี่น้อง เจ้าของฟาร์มนี่ต้องฉีดเป็นเด้พี่น้องต้องฉีดเองได้ใส่ยาไปประมาณสามสี่ซีซีพุ่นละฉีดให้เพิ่นคือว่าฉีดฉีดนี่คือว่าคลอดปึ๊บเราก็ฉีดได้เลยบ่หรือว่า
ฉีดได้เลย
คลอดปึ๊บก็ฉีดได้เลยบำรุงกับแก้อักเสบให้มันเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นคลอดก็สิมันก็สิอักเสบภายในจั่งซี้นะเราต้องฉีดให้เพิ่นเลยบำรุงให้เพิ่นมีนมมีหยังให้ลูกพู้นมันสิได้รีดนมให้พร้อมพู้นติ
อืมกินนมให้พร้อมมันดูดนมบ่เป็น
ต้องเบิ่งนำเด้อพี่น้องบางทีมันก็ออกมาใหม่มันก็กินนมบ่เป็นดูดนมบ่เป็นก็ต้องทำการรีดนมให้กินคือจั่งงัวพู้นล่ะพี่น้อง
โอ้เลียดออกเลยพุ่นเส้นเลือด
คันอืมตรงคอแม่นหิวแล้วบ่ขวดนมก็กินบ่เป็นติ
บ่กินบ่เป็นดอกนมดูดเนาะ
หลาบ่รู้อีหลาบ่รู้ดูดตินี่พี่น้องอ๋อฉีดยาบำรุงให้เพิ่น แต่ลูกเพิ่นนี่ก็บ่ทันได้ฉีดอิหยังดอกพี่น้องให้มันกินนมได้ก็ดีแล้ว แพะหลังคลอดนี่เราต้องฉีดยาอิหยังแหน่ คือสองตัวนี้แหละพี่น้อง นี่แหละ ฉีดสองตัวนี้แหละอย่างละสามซีซีเด้อพี่น้อง นี่
ตำนมเขาซื่อ
ฉีดเข้าไปสองอย่างนี่แหละอย่างละสามซีซี
ป้อนมันไปกินคือบักทานนะ
มื้อนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง มักคลิปจั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
ไปมึงแกะ
สงสัยฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
รอจะไป